วันนี้มาสัมภาษณ์น้องป.1/2 ค่ะ วันนี้สอบวิชา Additional Science เป็นไงบ้างคะลูก
ง่ายที่สุดในโลกเลย
โอ้โห แล้วก็ภาษาไทยนะคะลูก
ง่ายที่สุดในโลกเลย
โอ้ต้องวิชานี้ศาสตร์พระราชา
ง่าย
วิชาการงานอาชีพ
ง่ายที่สุด
อีกวิชาหนึ่ง Reading Comprehension
ง่ายที่สุด
อย่าดูบทสอบนะคะ มันอาจตรงกันข้ามก็ได้ อ๋อ เด็กๆค่ะ สัมภาษณ์เด็กๆให้เขาสนุกวันสุดท้ายเนาะ ชอบวิชาไหนมากคะลูก
English กับ Science แล้วก็การงาน English Science
อ๋อ ใครชอบวิชาศิลปะบ้าง อ๋อ แต่แม่ว่าวิชาภาษาไทยสนุกเนาะ
แล้วย่าเขาจะบอกให้
ที่นี่เรียนหลักภาษาไทยเยอะเลยอ่ะ
เขาว่าวาดมาร์ชเมลโล่ได้ เขาวาดมาร์ชเมลโล่ได้ใน YouTube อ่ะ เขาวาดเพลงได้อยู่นะ
แล้วมีวิชาไหนสนุกอีกบ้างคะลูก ว่ายน้ำวิชาว่ายน้ำ
ว่ายน้ำหนูไม่ค่อยจะว่ายแต่ว่าหนูมีเวลาว่ายที่บ้านต่อหนูไม่ค่อยจะว่ายที่บ้าน
โอ้นี่อันนี้ภาษาจีน
ภาษาจีนหนูเรียนวันเช้า
อ๋อ
และหนูเคยระบายโดยใช้ทราย แกะสติกเกอร์ออกแล้วก็ค่อยใช้ทรายมาแปะเลย
อ๋อ อ๋อ โอเค
ใช้สีไหนก็ได้ไม่ต้องตามชุด
อืม วันนี้วันที่ 9 มีนาคมค่ะ พุทธศักราช 2563 ค่ะ สักครู่นะคะลูกอ๋อ เก็บเงินได้ในโรงอาหารค่ะ